คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้างอย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดแล้วเอ่ยเขาอยู่เฉยๆแต่กลับได้เจ้าไปคลองเห็นเขากอดเขาหอมแล้วปวดหัวใจนักแม่จะรู้บ้างไหมว่าฉันคนนี้นั้นเจ็บแทบตายจักถ้าฉันได้เพียงแค่มองฉันคงไม่ยอมไม่ยอมหรอกต่อให้คนทั้งโลกจะว่าเจ้าสองใจแต่ฉันจะไม่มีวันยอมให้แม่วันทองนั้นไปเป็นของใคร